ข้าพเจ้า นางสาวภัทราพันธ์ วรรณประเสริฐ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านบึง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ปัจจุบันรับราชการครูเป็นเวลา 4 ปี 4 เดือน ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ และบรรจุเข้ารับราชการครู ด้วยโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ในปีพุทธศักราช 2561 และเมื่อปีพุทธศักราช 2564 ข้าพเจ้าจบหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการศึกษาและการพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยบูรพา ด้วยที่ข้าพเจ้าเป็นบุคคลที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ทำตนให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะเติมให้เป็นต้นแบบที่สมบูรณ์ให้แก่ผู้เรียน ทั้งทางด้านวิชาการและทักษะวิชาชีพ ข้าพเจ้าจึงได้ศึกษาและสร้างนวัตกรรมการสอน โดยนำนวัตกรรมสถานศึกษา ทาดี โมเดล มาเป็นต้นแบบในการจัดทำนวัตกรรมการสอน เพลิน ของข้าพเจ้าเอง โดย P Plan คือการวางแผนตั้งเป้าหมายที่จะเกิดกับผู้เรียนให้ชัดเจน L Learn การเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงผู้เรียนต้องมี E Enjoy ความสนุกในการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ A Active Learning เมื่อทำครบทุกกระบวนการที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนั้น ครูผู้สอนจะต้องมี R Review การกลับมาทบทวนเป้าหมายที่ตั้งไว้กับผู้เรียน ว่าเป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือไม่ เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์แห่งการเรียนรู้ ครูผู้สอนจะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายคือ N Notice Board บอร์ดประกาศผลงาน สร้างความภาคภูมิใจให้เกิดกับผู้เรียน โดยที่ผ่านมา ข้าพเจ้า จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน เนื่องจากโรงเรียนของข้าพเจ้า อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเมืองพัทยา ที่มีชาวต่างชาติแวะเวียนเข้ามาเที่ยวไม่ขาดสาย นักเรียนของข้าพเจ้าจึงจำเป็นต้องมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อนำไปประกอบวิชาชีพได้ในอนาคต ข้าพเจ้าใช้นวัตกรรมเพลิน ในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้จากสิ่งที่เรียนรู้ในชั้นเรียน โดยข้าพเจ้ามีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ตรงตามเป้าหมาย และเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อตนเอง การจัดกิจกรรมสร้างสถานการณ์จำลอง ฝึกทักษะอาชีพ ในการเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภค เตรียมความพร้อมของผู้เรียนในการเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาทักษะวิชาการและวิชาชีพให้เกิดแก่ผู้เรียน จึงเกิดสมรรถนะแก่ผู้เรียน เด็กหญิงกัญญณัฐจำอ่อน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้นำความรู้ในชั้นเรียนไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ขายสินค้าชายหาดพัทยา โดยใช้ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับครอบครัวในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เกิดเป็นผลการเรียนรู้เชิงประจักษ์ที่ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ครูผู้สอนให้ไปใช้เป็นอาชีพได้
เมื่อหนูเจอลูกค้าต่างชาติเนี่ยหนูจะทักทายเขาว่าอะไรก่อนเลยคะ
Do you want napkin 20 บาท
โอเค เมื่อชาวต่างชาติส่งเงินให้แล้วหนูตอบว่าอะไร
Thank you ค่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ
ค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ม้วนเนี่ย
20 กว่าม้วนค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยได้รายได้ด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าไฮจะขายได้เท่าไหร่นะคะวันนี้ไปค่ะ
Hello, do you want napkin 20 บาท
Yes, please. 20 baht.
Yes.
Yeah, okay. Yeah, you want one?
Yeah.
Yes,
Thank you.
We are going to order some food soon, so yeah, I would like one, please.
100.
Yeah, I have 20. Maybe I can buy yours too. Oh, here. 20. Thank you.
Thank you.
ผลจากการพัฒนาตนของข้าพเจ้า มีผลงานเชิงประจักษ์แก่ผู้เรียน สร้างความมั่นใจในหน่วยงานต่างๆ ได้รับเชิญเป็นวิทยากร จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษแก่ผู้เรียนในต่างสถานศึกษา ได้รับโอกาสเป็นอาจารย์พิเศษสอนนักศึกษาครู ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมสอบใบประกอบวิชาชีพ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ เป็นหนึ่งในคณะผู้แปลภาคภาษาอังกฤษ ในหนังสือพระอารามหลวง ในกลุ่มจังหวัดเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ ของศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ได้รับรางวัลด้านการสอน เป็นครูผู้สอนผลิตสื่อนวัตกรรม การเรียนการสอนออนไลน์ดีเด่น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นครูผู้สอนนักเรียนสอบได้คะแนนมากกว่า80%ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ในการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลครูดีศรีชล 3 ระดับอำเภอ ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลครูดีศรีบางละมุง ปีพุทธศักราช 2565 และได้รับรางวัลครูดีศรีบางละมุง ปีพุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้ายังคงมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ทำตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ ด้วยหลักการเติม 5 ประการ เติมรู้ แสวงหาความรู้ให้ตนเอง พร้อมถ่ายทอดให้ผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เติมใจ มีใจรักและศรัทธาในวิชาชีพ มุ่งมั่นสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในสังคมไทย เติมเวลา เสียสละเวลาส่วนตนในการอบรมพัฒนาเพิ่มความรู้ทางวิชาชีพ เป็นครูยุคใหม่ เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ปกครองและผู้เรียนในทุกเรื่องทุกเวลา เติมคน ปฏิบัติตนปฏิบัติงานอย่างเป็นกัลยาณมิตร เคารพให้เกียรติผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานเสมอ และเติมพลัง Work Life Balance ปฏิบัติตนในการทำงานและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน เพราะข้าพเจ้าคือแม่พิมพ์ที่ได้รับการหล่อหลอมมาอย่างประณีต สมกับได้ชื่อว่า แม่พิมพ์ของชาติ ขอบคุณค่ะ